สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะกลับมาอยู่กับ SEVENTEEN นะคะชื่อว่าเพลง
ใช่แล้ว Fallin Flower
ใช่ที่เราได้ดูไปในงานอะไรนะ ไองาน stage อะไรจำไม่ได้แล้วอะ
เออจำชื่อไม่ได้แล้ว
ที เอ็ม อะไรสักอย่างอะนะคะแล้วแบบมีน้องบอกว่าพี่มันเป็นเพลงของที่น้องเอ่อบ้านญี่ปุ่นน้องมีเอ็ม
อ่า
วี ด้วยก็ลองให้มาดูก็เลยแบบ
เราก็เลยมาอ่ะดูเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นกันบ้าง
มาดูกันดีกว่า ใช่มาดูกันค่ะ
กลางอากาศนะเนี่ยกูชอบอะไรอย่างงี้จังเลยอ่ะดูดูดู
เออ
สวยเนาะดูกี่ทีก็ชอบ
ดีเอกอะ
นี่ไงภาษาญี่ปุ่น
ดูดูดิมึง
มึงหน้าสวยสวยกูก็ยังยืนยันว่าหน้าเขาสวยมาก
เออ
โหโดนผูกโดนมัด
เออ
โอ
นี่วอนอู้ฉันจำได้แล้ว
ฉันจำได้แล้ว
อืม
แต่ภาษาญี่ปุ่นน่ารักเนาะ
เออ
ตัวภาษาน่ารักโอ้อีพลาเน็ตอืมดัง
เออ
สวยงาม
จริงโอ้เสียง
อืมละมุนมากเลย
เออ
โอ้
อื
พ่อหนุ่มดอกไม้
มเอ
ชุดเป็นดอกไม้แล้วก็มีการผลิบานเป็นดอกไม้อีก
อ โจชัวโจชัวฉันชอบที่เขาติดดอกไม้ที่หน้าให้อ่ะโอ้
เออ โอ
วาน้อนแบบ
เท่มาเชียว
โอ
นอ
้ โอ้ย
เนี่ย เดินกลางอากาศอ่ะเนี่ยดูดูความพร้อมเพรียง
เออโอ้ยมีสวยมากเลยอ่ะ
อืมสวยเนาะกูชอบความแบบขยับเบา
ฟูจี
ๆวีอาร์ตมากฉากเมื่อกี้
เออเซียนวานมึงแต่คือดิเอกแบบติดตาตึงใจกูมากเลยอ่ะ
หน้าสวย
ชื่อจริงอะไรนะหมิงห่าวปะ
เออไม่รู้อ่ะแต่หน้าสวยมากเลยอ่ะ
ชื่อจีน มาก
คิดสภาพนะถ้าแบบว่าเป็นผู้หญิงอะก็คือจะเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่งเลยนะเออ
มาก อุ้ยเอ็มวีนี้น้องดีโน่ก็ดีนะ
ดีทุกคนจบสรุปสั้น
จริง
ๆเนี่ยกูชอบการไล่อะไรแบบเวฟไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ โหหนูลูกเอ๋ยดีทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ยดอกไม้ร่วงหล่น
แต่จุนคือแบบ อยู่บนอะไรอย่างเงี้ยทำ
เออ
อุ้ยดูมือมีหนามด้วย
ร่างสวยจังเลย โอ้ดูแลวเจ็บ
เออ
ดูแลวเจ็บแทน
Falling
ดอกไม้สวยเนาะ
อืม
ห้อยมาจากข้างบน เนี่ยดู อุ้ยมึงยังมีสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก มึงทุกคนแบบหวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอน
เออ
<laughs> คือดีมาก
ไม่คือแบบ คือมันมีความเหมือนกับว่าเป็นเพลงแบบเหมือนแบบฟังสบายๆไปเรื่อยๆแล้วคือ เอ็ม วี มันดูแบบว่าเหมือนกับคือมันละมุนมันไปเรื่อยๆนะเนาะแล้วมันสวยดีอ่ะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า
ทุกคนดีมากเลยอ่ะ
beat หนักหรืออะไรแบบว่าดูแล้วแบบต้องมานั่งแบบอุ้ย อึดอัดอะแต่อันนี้มันดูแบบมันไปได้เรื่อยๆมันเข้าใจหรอปะมันดูแล้วแบบว่ามันเพลินมันแบบอู้ยอย่างเงี้ย
จริง ติดตาตึงใจแต่ เอ็มวี เนี้ยคือแบบ
เออ
โจชัวสวยมากเลยอ่ะโจชัวที่ร้องติดติดดอกไม้ตรงเนี้ย
เออ
คือแบบโจชัวสวยมากแล้วก็คือ
ดีเอก็สวยมากเหมือนกัน
ดีเอก็สวยคือดีเอก็ติดตาตึงใจมาตั้งแต่ stage นั้น
ใช
คือแบ่บน้องดีมากดีมาก
อย่างที่บอกอะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะสวยมากเลยนะ
เออ มากด้วยความน้องน้องก็ตัวแบบตัวเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยเต้นก็เก่ง
หน้าเขาสวยมากเลยนะ เออน้องจะมีความแบบตัวเล็ก เออตัวบางๆหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่แต่คือองค์ประกอบหน้าสวยมากเลยนะเอาจริงๆ
จริงจริงจริง
ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่งเลยอย่างที่บอกอะเออ
จริง
สวย
คือดีดีดีทุกคนเลยอ่ะคือแบบ
แล้วภาษาญี่ปุ่นน่ะกูชอบจังเลยอะฟังกี่ทีก็ชอบถึงจะแปลไม่ออกนะแต่รู้สึกว่าแบบมันมีความน่ารักของภาษามันเข้าใจป่ะมันจะมีความแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันจะมีความน่ารักอะ
เออ เออ มันมันดูแล้วมันละมุนไปหมดเลยอ่ะลืมไปเลยเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยจริงๆนะตอนดูแล้วคือแบบแกฉันเพลินมาก
เออ ใช่ใช่
เอ็ม วี สวยมากคือแบบโอ้ my god คือมันสวยอะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือเสียงเสียงโวคง vocal เขาดีดีหมดดีมากดี
คือมันทำให้แบบเหมือน
ดีจริง
มันฟังไปได้เรื่อยๆอ่ะทั้งตัวเพลงแล้วก็ดู เอ็ม วี ไปได้ก็เพลินดีอย่างเงี้ยมันแบบมันมันคล้องกันไปหมดมันสอดคล้องกันทั้งตัวเสียงทั้งตัวภาพอ่ะ
ๆอืม อืม
มันดูแล้วมันแบบ สบายตา
จริงเป็น
ภาพรวมอ่ะสวยงามทั้งเอ็มวีทั้งเสียงทั้งอะไรแบบดีหมดเลย
จริงถ้าคือ ถ้าไม่กดมาดู เอ็ม วี นี่คือโคตรเสียดายเลยนะในความคิดฉันอะ
ใช่
โอ
คือต่อให้เขาทำมาอีกหลายภาษากู
้ กูก็จะดู
คือก็น่าดูทั้งแบบทุกภาษาจริงๆนะ
ใช่ถือว่าเป็นวงที่แบบ
คุณภาพเขาแน่นไง
จริงมันคือแบบโอ้วงนี้ดีมากเลยอ่ะชอบเอ็มวีนี้มาก
ถือว่าแบบเป็นวงที่เก่งมาก
ใช่ชอบมากด้วยก็
อืม
ยังไงนะคะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเราต้องไปซ้ำกันลับหลังแน่นอน <laughs> เพลงนี้ชอบมากจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ เออ เดี๋ยวจะไปแบบว่า ดูวนวนวนไปเรื่อย
จริงชอบมากจริงๆก็ลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ
ๆครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย